จุงกะสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ซีเดตาเด
วันนี้มีอะไรพิเศษนะครับ
วันนี้
ควานน้อยครับผม
วันนี้นะครับ
จะหากิน
ก็
สองคน
ปกติแล้ว
ครับ
ผมจะไหว้จะเส้นบอกพระครูประกรรมตอนที่ช้างผมคลอดลูก
ครับผม
และก็เอาพลายโอเล่ออกจากหลักครับ ก็เลยสองหัวพร้อมกัน
โอ้ส่งหัวประชันกันเลยครับ
ครับ พร้อมกันเลยก็ทั้งได้ลูกช้างใหม่
ได้ลูกช้างใหม่ด้วย
แล้วก็เอาออกจากหลัก
ครับผม
ก็คือเวลาตอนออกจากหลักก็ไปขอไว้ ขอว่าพระครูประกรรมขอให้ลูกช้าง เวลาเอาออกจากหลักขอให้อย่าเกิดเหตุไม่ดี อย่าให้เป็นอันตรายให้เขาเชื่อฟังเรา แล้วก็บอกว่าขอบอกว่าถ้าออกลูกช้างออกลูกออกมาปลอดภัยให้เขาแข็งแรงสมบูรณ์ทั้งแม่ทั้งลูก ผมก็จะมาไหว้
ครับ
พอดีวันนี้ได้เลิกครับ
ได้เด้อวันนี้วันดีด้วย
วันดีด้วยครับ
วันนี้วันที่เท่าไหร่เอ่ย
วันที่ 29 ครับ
วันที่ 29โอ้ขึ้นเลข9ด้วยเนาะ
ครับ
ขึ้นเลข9ด้วยกี่ค่ำ
อันภาษาบ้านผมก็เอิ้นออกไม้ครับผม
ออกไม้เก่าคำโอ้หกโอ้ออกไม้เก่าคำบ่
คำบ่คำหนึ่ง
เรือบ่ดอกไม้
ขึ้นหนึ่งคำ
หนักออกไม้
ข้างขึ้นข้างขึ้น
ออกไม้ครับ
เอาเรียกว่าเก่า
วันที่ 29
โอ้ที่โอ้
เดือน 8
วันที่ 29 เดือน8โอไม้คำหนึ่งโอ้วัน
เงียบมือดี
โอ้เดือนนี้เต็มทั้งเดือนนะครับ
เมนครับผม
เดือนเต็ม
ก็เลยพอดีผมก็เลยไปเชิญช่อง YouTube ประมาณ 99 ช่องครับ
โอ้
มาได้ 3 ช่องครับผม
มาได้สามช่อง
มา มองช่องวันไทยครับผมแล้วก็ช่องแป๊บซี่ครับ
ครับผม
ตอนนั้นติดธุระครับผมงานเลยมาบ่ได้ครับผม
ติดธุระ มาบ่ได้
นอกนั้นรถยางหัว
รถยางแตก
รถยางหัวคุณยายว่ารถ
ยางหัว
คุณยายว่ารถยางหัวก็เป็นควานที่พูดสนุกสนานนะครับควานพูดตลกได้ควานนี้ใครอยากไม่อยากนั่งหลับต้องฟังควานน้อยนะครับ
ครับ อัน
หัวเราะทั้งวันนะครับ
เนี่ยพอดี
ซี่นะคะ
เมื่อกี้ผมตอนเช้าครับ ก่อนที่ผมมาถึงบ้านเนาะผมไปหาหัวหมูเนาะไปหาคือหาหน่อไม้เลยครับ
นี่นะ
ไปหาคุดคือหน่อไม้เลยหัวหมู
นี่นะโอ้ที่ไหน
ครับ แล้วที่เลิงครับ
อ้าวเสร็จแล้ว
ผมจะไปหาหน่อไม้ครับแต่ว่าช้างเยอะเกินครับ
นี่นะ
ช้างเยอะเขาไปผูกไว้ในป่าเนาะป่าไผ่เลยครับ ผมไปเอาไม่ได้ครับหน่อไม้ครับ ผม
ครับ
ไม่รู้ช้างใครครับ
อืม
ไม่กล้าเอาไปครับ
ปลายกเสร็จ
ช้างตัวเมีย
ครับ
ตายายหิวข้าวแล้ว
ยายหิวข้าวแล้ว
นั่งง่วงนั่งอะไรก็มาฟังควานน้อยนะครับ ก็หายง่วงได้เลยนะครับสนุก
ไม่ โม่เรือนี่ต้นม้วน
อนุ
อืม
วางมันบาน
อันนี้เวลาเรา
นะงอยเซน
เวลาเรายกมาแล้วเขาห้ามวางนะครับห้ามวางครับผมทุกคนห้ามวางยกไปเลยห้ามเอาลงเอาลงแล้วทำใหม่อีกครับ
ตาม
สาธุสาธุสาธุนี่ คุณครับครับเอ้ยคนเจ้าอยู่เซตออนไลเดอร์เนี่ยเจียงไลก้อนแล้วก็ เจียงเงี้ยเจียงเงี้ยออกสมปอเลยเฮ้ยเนี่ยตลอดปลอดภัยแล้วก็เจียงไอ้เราตะลัก เจียงไอ้เราตะลักแล้วก็ คำคูณคำคูณตั้งนุตั้งแม่ตั้งก้อนไอ้เอ้ยเนี่ย
ฟังเสียงควานน้อยนะครับ ก็
สาธุสาธุ
เป็น ควานที่
อยู่เซตออนไลเดอร์
พูดสนุกสนานมากดีนะครับ ฟังแล้วหายง่วงเลยนะครับ
ตลอดปลอดภัยตลอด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 
ทั้งตลกทั้ง ได้ทุกอย่างนะครับผมแล้วก็ เซ่นไหว้ตามไปตามขั้นตอนนะครับ ผู้สูงอายุนะครับ ผู้อายุน้อยก็เริ่มแรกครับ ผู้อายุสูงก็เริ่มต่อไปนะครับ ก็เป็น สุดท้ายก็เป็นผู้สูงอายุมากที่สุดนะครับ
จับจับจับ
มากสุดตอนนี้ ขึ้น เซ่นไหว้
จับไว้ตาย
หมูสองหัวเลยนะครับ
ยกไปเลยยกไปเลยยกไปเลย
นี่นะครับเป็น ประเพณี ไหว้ตาประกรรม ช้างออกลูกนะครับวันเลนไทน์แล้วก็ฟันแล้วก็
น้องงามตา
โอ้น้องงามตา
ต้อนรับน้องใหม่น้องงามตา
น้องงามตาแล้วก็น้องไพโอเล่ออกจาก หลักด้วยนะครับ ตกมันใหม่ก็เป็นสองหัวเลยนะครับวันนี้
ไม่กระทันจริง อยู่ลีจะตุลักความ
กกลักเท่านั้นแหละ
ก็มันสดับกินใหญ่ไหมเด่นหนึ่งนะ
ออกจากกกลักน้ำลูกก็ออกมาแข็งแรงแล้ว
ก็แสดงว่าไม่ได้ฟังเมื่อกี้
บ่อยากจะถูกเขามาให้ยังครับขอบคุณเมียครับเขามาให้ยังทำไม
ไม่ได้สดับ
ไม่ได้สดับเลยเมื่อกี้ควานน้อยพูดไปหมดแล้วก็มาถามควานน้อยนี่งงอีกครับ
ให้กำลังใจค่ะแล้วก็มากินยำ
ให้กำลังใจมากิน
ครับต่อไปก็จะทำเป็นทีเส้นนะครับ
เปิดให้แน่นะ
เปิดให้แน่ครับ
เปิดแล้ว พุ่งขึ้นเลยเนาะ3-4ครับพี่น้อง
3-4โอ้อย่าเพิ่งบอกหวยนะครับ
ฝา
อย่าเพิ่งบอกหวยครับ
เอ้า
อย่าเพิ่งบอกหวย เดี๋ยวมันจะไปเหยียบหวยตัวอื่น
อันนี้ มี
บางคนก็ได้หวยมาแล้ว
คือบัน
ก็ไม่เปลี่ยนปรับนี่เราเลือด
เป็นหลังเปลือด
เดี๋ยวจบ
คุณตาเป๊ปซี่นะครับ เทมากเลย
เดี๋ยวจบไลฟ์เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับ มีน้าเขาฝัน น้าเขาฝันว่า ไปดูที่หลังโอเล่
โอ้นี่คุณตานะครับ
เขาฝันว่าเห็น
คุณตาจันทานะครับ
เลขอยู่บนหลังโอเล่
ขึ้นศาลตะประกรรม
ตาม
ฮะ โอ้ยหมดแล้วเขียน
เต้
เขาเม่นบอ เขียนที่นั่นกับบ้านนะ
เต้ โคตรโคตรโคตร ครับอ่างเช้า อำเท้า
อืม
อำเท้าแต่บุญละ
เอาปูหรือได้ขอขมาลา
ขอขมาลาโทษเด้อแบบที่ไม่
เป็นหยังครับผมลูกหลานเกิดไม่ในหลังครับผม
แต่เมื่อนึกว่าบ้านตาอยู่สูงนึกว่าบันไดจะนั่งได้นะก็เลยไปเหยียบนั่งบันไดก็ขอโทษขออภัยด้วยอย่าถือสาลาโทษนะครับ
เห็นเลขอยู่บนหลังโอเล่
อืม
เขาฝัน
อ๋อ
แล้ววันเนี้ย
อืม
จะมาขอดูหลังโอเล่ซะหน่อย
ครับ
พอดีหลังไอ้ละปอไอ้ต้องเกิด
เดี๋ยวรอลุ้นกันค่ะ
ครับเดี๋ยวเราจะผมพาไปดูครับ
ปูประกันเสร็จแล้ว
ครับ
ป้าบิ๊กนะป้าบิ๊ก
น้องปอบิ๊กฟื้อ
อ้าวทางบนพร้อมแล้ว
จูนางจูเม่
ทางบนพร้อมแล้วทางบนพร้อมแล้ว
ทางบน
พร้อมแล้ว
ตะโนดเลยใหญ่เล่าเลยฮะ
ฟังครับฟังข้างบนก่อนครับควานน้อยครับ ควานน้อยฟังข้างบนก่อนครับ
เดี๋ยวหลังโปเล่คุยกันยาว
คุยกันยาว ไม่เคยได้เนาะมืดครับตอนนี้ก็ กำลังเรียก ตาประกำนะครับบรรพบุรุษ หลายๆบรรพบุรุษนะครับที่มาอยู่ใน ตาประกำ ของ บ้านคุณตาคานนะครับกับยายเงียมนะครับ เป็นประกำที่ใหญ่มากเลยนะครับมีช้างหลายๆเชือกนะครับ
ตั้งแต่สมัยที่ไปครองช้างอยู่ที่เขมร
ตั้งสมัยนานนะครับประกำนี้ตั้งแต่สมัยไปครองช้างที่เขมรนะครับ
ครับผม
ก็มีช้างหลายๆเชือกที่ขึ้นศาลตะประกำ
ครับแล้ว
ก็มี ควาน ของอะไรนะ
ผมบอก
ของ ควานโอเล่นะครับ บัวบานมานี่ด้วยไหมครับ
วันนี้ยังไม่มาครับผม
ไม่บัวบานก็มาเซ็นไว้นี่
ใช่ครับบัวบานก็ใช่ครับผม
น้องบัวบานก็ขออนุญาตด้วยที่พัดพิงถึงนะครับก็รวมมาด้วยนะครับที่มาขึ้นศาลตะประกำ
ครับผม
ที่ศาลตะประกำคุณ
ก็ คุณตาตูเนี่ย แต่ก่อนเนี่ยก็มีรุ่น ตาโอะนี่รุ่นหลานหรือรุ่นน้อง
รุ่นน้องนะครับ
ครับก็ที่บรรพบุรุษของศาลประกำที่นี่ก็ที่ตาโอะครับผมก็เพิ่งจะเสียไปเมื่อช่วง เดือนที่แล้วครับเนาะเดือนที่แล้วครับที่เราได้ทำฌาปนกิจศพไปครับผม ก็เป็นเครือญาติครับ เป็นน้องชายหรือว่าพี่ชายของคุณตาตูที่อยู่ที่นี่นะครับเป็นเจ้าของศาลประกำที่นี่นะครับผมครับ เป็น เครือญาตินะครับผมพี่กับน้องเขานะครับเป็นพี่กับน้องครับผมครับ ตาตูแล้วก็ตาโอะครับผมนี่ครับเป็น ที่แกได้เสียไปเพิ่งจะเสียไปประมาณเดือนที่แล้วเมื่อกี้เนี่ยครับ ครับผมก็ฌาปนกิจเสร็จศพไปแล้วครับผม
ครับตอนนี้ก็เป็นควานตอนนี้ก็เป็นศาลประกำที่บ้าน ควานโอเล่นะครับที่อยู่ที่นี่เป็นครอบครัวโอเล่นะครับกับวาเลนไทน์2เชือก3 4 5เชือกนะครับ
ด้วยเอ้ยไม่ใช่อะไรนะนี่พอใจรุ่งฟ้าตรงนี้
พอใจรุ่งฟ้าด้วยเฉพาะอยู่ในประกำที่อยู่เป็นครอบครัว ของคุณตาคานกับยายเงียมนะครับที่ศาลประกำใหญ่มาอยู่ตรงนี้นะครับก็รวมทั้ง
พลายแซมสัน
พลายแซมสัน
พกหนุ่มเสก
พกหนุ่มเสกด้วยนะครับ
ครับผม ใช่
พลายบัวบาน
พลายบัวบาน ครับผม
พลายบัวบาน แล้วก็ไพบูลย์ ลำพูนก็มา คืนนี้หมดเลยนะครับ
คุณพ่อตุ๋ย คุณตาตุ๋ย คุณตา
ตุ๋ยนะครับ ก็ฝากด้วยนะครับ ฝากทุกๆ ท่านด้วยที่
น้องใบบุญก็ใช่หมดครับผม
ดูคลิปว่าเป็นคลิปศาลตาปะกำ เซ่นไหว้ตาปะกำยังไง ก็เปิดคลิปดูที่ช่องพังแป็ปซี่ก็ได้ครับ หรือหลายๆ ช่องนะครับ ก็มีช่องวาเลนไทน์ด้วย ช่องงามโชคด้วยนะครับ
นั่งจีหาโนะ กูนะ กูไปนะโนะ จีหาโนะ ขนาดก็นั่งกูเลิกอะ
นี่เป็นควาญน้อยนะครับ ควาญน้อย แต่ชื่อน้อย แต่พูดในใหญ่นะครับ พูดใหญ่มาก พูดเยอะด้วยนะครับ ควาญน้อย เสียงดังฟังชัด
หลับไม่ได้ครับผม
หลับไม่ได้
ครับผม ขนาดเด็กกำลังนอนหลับครับ แบบกินยามาจากหาหมอตื่นครับ
ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ช่องพังแป็ปซี่กับน้องอ้อมด้วยนะครับ ก็กดดูคลิปเซ่นไหว้ตาปะกำนะครับ ก็ดูคลิปที่ช่องพังแป็ปซี่ แล้วก็หลายๆ ช่องนะครับ วาเลนไทน์ แล้วก็งามโชค แล้วก็ช่องพังโอเล นี่ช่องคุณนาย อนายโชค ที่ช่องอะไร
ดาวรุ่งแฟมิลี่ครับ
โอ้ เป็นดาวรุ่งแฟมิลี่นะครับ
ครับผม
นำโดยนำพล พลายนำพลนะครับ ก็ฝากด้วยนะครับ ฝากกดแชร์ กดไลค์ กดติดตามเป็นกำลังใจช่องด้วยนะครับ
สวัสดี
เพื่อเราจะ
ไทน์ด้วยนะคะ
วาเลนไทน์ด้วยนะครับ ก็กราบขอบคุณด้วยนะครับ ที่ติดตามช่องนะครับ
ครับ สวัสดีครับ